สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่สอง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่เจ็ด เห็นได้ชัดว่าการสอนคำสอนมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับชีวิตทั้งหมดของพระศาสนจักร การขยายตัวของพระศาสนจักรในสถานที่ต่างๆ การเพิ่มจำนวนสมาชิก รวมทั้งความคิดเห็นสอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้า ล้วนขึ้นอยู่กับการสอนคำสอนนี้เอง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่แปด ช่วงเวลาการปรับปรุงของพระศาสนจักรก็เป็นช่วงเวลาของการสอนคำสอนที่เข้มข้นเป็นพิเศษด้วย ดังนั้นในช่วงเวลาสำคัญของบรรดาปิตาจารย์ เราจึงพบว่าบรรดาพระสังฆราชผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้สละช่วงเวลาส่วนสำคัญในการทำงานให้แก่การสอนคำสอน ตัวอย่างเช่น นักบุญซีริลแห่งกรุงเยรูซาเล็ม นักบุญยอห์นคริสอสตม นักบุญอัมโบรส นักบุญออกัสติน และบรรดาปิตาจารย์อีกหลายท่านที่ผลงานการสอนคำสอนของท่านยังคงเป็นแบบอย่างต่อมาจนถึงทุกวันนี้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่เก้า ศาสนบริการเรื่องคำสอนมักได้รับพลังใหม่อยู่เสมอในสภาสังคายนาต่างๆ ในเรื่องนี้สภาสังคายนาที่เมืองเตรนน่ายกมาเป็นตัวอย่างในการให้ความสำคัญระดับต้นๆแก่การสอนคำสอนในธรรมนูญและกฤษฎีกาต่างๆของสภาสังคายนา หนังสือคำสอนโรมันถือกำเนิดขึ้นได้รับนามมาจากสภาสังคายนาครั้งนี้เอง และนับเป็นผลงานที่สรุปคำสอนของคริสตศาสนาอย่างเด่นชัดที่สุด สภาสังคายนาครั้งนั้นได้ปลุกให้มีการจัดสอนคำสอนอย่างเป็นระบบที่น่าจดจำไว้ และยังปลุกให้มีการจัดพิมพ์หนังสือคำสอนหลายเล่ม ซึ่งเป็นผลงานของพระสังฆราชและนักเทววิทยาผู้ศักดิ์สิทธิ์หลายท่าน เช่นนักบุญเปโตรคานาซิอัส นักบุญชาลส์โบโรเมโอ นักบุญทูริบิอุสแห่งโมโกเวโฮ และนักบุญโรเบิร์ตเบลามิโน เป็นต้น หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่สิบ จึงไม่น่าแปลกใจที่พระศาสนจักรได้รับแรงบันดาลใจจากสภาสังคายนาวาติกันครั้งที่สอง ให้มีความสนใจอีกครั้งหนึ่งเรื่องการสอนคำสอน สมเด็จพระสันตะปาปาเปาโลที่หกก็ทรงคิดว่าสภาสังคายนาครั้งนี้นับได้ว่าเป็นหนังสือคำสอนเล่มใหญ่ของสมัยปัจจุบันนี้ด้วย คำแนะนำทั่วไปเรื่องการสอนคำสอนที่ได้จัดพิมพ์ขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สมัชชาของบรรดาพระสังฆราชเรื่องการประกาศข่าวดีในปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยเจ็ดสิบสี่ และการสอนคำสอนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระดำรัสเตือน อีเวนเจลีนุนเซียนดี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า และคาเตเคซิตราเดนเด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งตอบสนองสมัชชาเหล่านี้เป็นพยานยืนยันความจริงเรื่องนี้ สมัชชาพิเศษของบรรดาพระสังฆราชเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ได้ขอร้องให้เขียนหนังสือคำสอนหรือข้อสรุปคำสอนคาทอลิกที่กล่าวถึงทั้งเรื่องความเชื่อและจริยธรรม หนังสือนี้โดยทั่วไปแล้วเป็นที่ปรารถนาอย่างยิ่ง สมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอลที่สองทรงเห็นด้วยกับความปรารถนานี้ของสมัชชาพระสังฆราช โดยตรัสดังนี้ว่า ความปรารถนานี้ตอบสนองโดยตรงต่อความต้องการของพระศาสนจักรสากล และบรรดาพระศาสนจักรท้องถิ่นต่างๆ พระองค์จึงทรงเอาพระทัยใส่อย่างจริงจัง เพื่อให้ความปรารถนานี้ของบรรดาพระสังฆราชแห่งสมัชชาได้ถูกนำมาปฏิบัติ จุดประสงค์ของหนังสือคำสอนฉบับนี้ และผู้ที่หนังสือนี้มุ่งถึง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สิบเอ็ด หนังสือคำสอนฉบับนี้ต้องการเสนอเนื้อหาสำคัญที่เป็นพื้นฐานของคำสอนคาทอลิกในเรื่องความเชื่อและจริยธรรมอย่างเป็นระบบและสมบูรณ์ โดยคำนึงถึงคำสอนของสภาสังคายนาวาติกันครั้งที่สอง และธรรมประเพณีทั้งหมดของพระศาสนจักร แหล่งข้อมูลสำคัญของหนังสือคำสอนฉบับนี้ก็คือพระคัมภีร์ บรรดาปิตาจารย์ พิธีกรรม และคำสั่งสอนที่พระศาสนจักรรักษาไว้ตลอดมา หนังสือฉบับนี้มุ่งที่จะเป็นเอกสารอ้างอิงสำหรับหนังสือคำสอน หรือคู่มือที่จะแต่งขึ้นในประเทศต่างๆทั่วโลก หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สิบสอง หนังสือคำสอนฉบับนี้มีเจตนาเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงเรื่องการสอนคำสอน ก่อนอื่นใดทั้งหมดเพื่อบรรดาพระสังฆราชในฐานะผู้สั่งสอนความเชื่อและผู้อภิบาลพระศาสนจักร เรามอบหนังสือนี้แก่ท่านเหล่านี้ให้เป็นเครื่องมือเพื่อปฏิบัติหน้าที่สั่งสอนประชากรของพระเจ้า เรามอบหนังสือคำสอนนี้ผ่านทางบรรดาพระสังฆราชให้แก่ผู้ที่เรียบเรียงหนังสือคำสอน ให้แก่บรรดาพระสงฆ์และครูคำสอน การอ่านหนังสือคำสอนฉบับนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับบรรดาคริสตชนอื่นผู้มีความเชื่อด้วย สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า